เป็นอีกหนึ่งตัวแทนสาวงามจากประเทศไทย โอปอลสุชาตา กับการประกวด MissUniverse สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเม็กซิโก พร้อมเสิร์ฟลุคสุดปังด้วยชุดไทยสีทองอร่าม ร่วมงานเปิดตัวมงกุฎ MissUniverse สองพันยี่สิบสี่ โดยล่าสุดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา โอปอลสุชาตา ตัวแทนสายสะพายนางงามประเทศไทย เสิร์ฟลุคสุดปัง ด้วยชุดไทยสีทองอร่าม เข้าร่วมงานเปิดตัวมงกุฎ MissUniverse สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเม็กซิโก เรียกได้ว่างานนี้สาวโอปอลสุชาตา ได้เรียกเสียงฮือฮาและเสียงกรี๊ดจากแฟนๆนางงามได้อย่างล้นหลามเป็นอย่างมาก ทั้งนี้แฟนๆนางงามร่วมส่งกำลังใจให้กับสาวโอปอลสุชาตา กับการประกวด MissUniverse สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ และแฟนๆคาดหวังว่าโอปอลจะสามารถคว้าชัยชนะและนำมงกุฎที่สามกลับมาฝากแฟนๆชาวไทยได้หลังจากที่รอคอยมา สามสิบหก ปี